วันนี้นะครับวิทยาลัยการออกแบบโดยเฉพาะสาขาออกแบบภายในเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับน้องๆอนุบาล 2 จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมาวันนี้ประมาณ 90 คนรวมกับทีมอาจารย์พี่เลี้ยงด้วยเนี่ยก็รวม100กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ โจทย์หลักที่วิทยาลัยการออกแบบที่เราได้รับก็คือว่าน้องๆเนี่ยอยากจะมาดู ว่าพี่ๆเนี่ยเขาทำงานศิลปะที่เป็นโมเดลเนี่ยที่เป็นบ้านเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วอยากรู้ว่าเฮ้ยบ้านในหนึ่งหลังเนี่ย มีห้องอะไรบ้างอยู่ในนั้นนะครับวันนี้กิจกรรมที่เรา มาให้เด็กๆเนี่ยอนุบาล5ขวบเนี่ยเขาทำกัน 90 คนเนี่ยนอกจากมีการฟังว่าเฮ้ยในบ้านหนึ่งหลังกว่าจะมาเป็นโมเดลเนี่ยต้องมีการออกแบบยังไงบ้างต้องมีการคำนึงถึงอะไรบ้างและที่สำคัญเนี่ยมีกิจกรรมในตอนท้ายนะครับเราจะมีบ้านหลังเล็กๆเนี่ยนะครับให้น้องๆอนุบาลเนี่ยได้กลับเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เขามาเนี่ยเขาไม่ได้กลับมือเปล่าแน่นอนแต่ว่าเขาจะมีโมเดลเล็กๆที่เขาแต่งแต้มจินตนาการระบายไปตรงผนังหลังคาอยากได้เป็นสีนี้นะครับข้างในอยากจะเป็นอะไรนะครับก็จะมีบ้านเล็กๆเนี่ยกลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากได้สาระแล้วเนี่ยยังได้ชิ้นงานศิลปะกลับไปบ้านด้วยซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของวิทยาลัยการออกแบบที่เราได้ต้อนรับแขกตัวน้อยๆเนี่ยร่วมกับ100 คนปกติเนี่ยเราจะมี Open House ซึ่งเป็นเด็กมัธยมแต่ว่าครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่เราแบบ เป็นการแบบว่า challenge ตัวเราด้วยก็ ถ้าเผื่อที่อื่นนะครับสนใจอยากจะมาที่นี่เนี่ยก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ทำจดหมายเข้ามานะครับแล้วก็เรายินดีต้อนรับทุกเมื่อครับผม